กูจะขึ้นที่สี่สามสิ่งนี้ผีบุกชนะปืนคาลังข้อแรกนะครับลิเวอร์พูลฮะเพิ่งแพ้สดๆร้อนๆเลยโดนข้าวต้มมัดเนี่ยไปสามห่อติดคอเหนียวคอไปเลยฉะนั้นถ้าแมนยูชนะวันนี้เนี่ยแซงขึ้นที่สี่แบบหล่อๆเลยการ์ดท่านใต้เท้าเนี่ยแมนยูจะยึดคืนทันที ข้อสองแมนยูกำลังมั่นใจครับเพราะว่าเพิ่งตบซิตี้มาถ้าตบซิตี้มาได้เนี่ยอาร์เซนอลก็ไม่ต้องกลัวแล้วครับฉะนั้นตบซิตี้เสร็จตบอาร์เซนอลต่อข้อสามเกมมันจะเข้าทางแมนยูครับเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยถูกบีบครับถูกบีบจากอะไรเพราะว่าแมนซิตี้เกมเมื่อคืนชนะวูลแฮมป์ตันไปครับกินบ๊วยหมาป่าไปสองประตูศูนย์ทำแต้มจี้อาร์เซนอลไปเหลือสี่แต้มครับนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าอาร์เซนอลจะมาเล่นรัดกุมกับแมนยูไม่ได้แต่จะต้องเปิดเกมรุกใส่หลังลอยๆซึ่งมันจะเข้าทางแมนยูเต็มๆที่รอเกมสวนแบบเร็วๆแรงๆครับรอจังหวะจบแบบคมๆฮะและนี่คือสามสิ่งครับที่จะทำให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับบุกไปกำราบและชนะอาร์เซนอลในค่ำคืนนี้พร้อมทะยานขึ้นที่สี่ <laughs> จะไป